สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Demo นะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับสาวสวยนะจ๊ะทุกคน คือแบบเป็น mod ที่ปอเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโมเดลเนี่ยสวยมากๆเลยนะ ผู้หญิงคนนี้นะคะคืออามายค่ะ อามายเนี่ยเป็นหนามหัวใจของอายาโนะนะคะ เพื่อนๆค่ะ คือแบบสวยนะ เป็นลุคที่หาดูได้ไม่ค่อยง่ายนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยก็โอ้ยกว่าจะไปเจอนะคะ ก็ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลยนะคะ ดูดิคือแบบว่านางสวยนะ แล้วก็ท่าทางของนางนะคะ ก็จะมีการขยับตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวปอจะมารีวิวนะคะ ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะอุ้ยดูดิทรงผมโคตรน่ารักเลยนะคะ คืออามายเนี่ยปกตินะคะ นางเนี่ยจะเป็นสาวที่ผมสั้นใช่ไหมแต่ว่าในลุควันนี้นะคะ นางก็เป็นสาวผมยาวแล้วนะคะ โอ้ยแล้วก็เป็นสาวที่หน้าหวานมากๆเลยนะคะ สังเกตได้ที่ตรงสร้อยคอนะคะ แอบใส่สร้อยไข่มุกมาด้วยนะแล้วก็ตรงข้อมือนะคะก็เป็นสร้อยไข่มุกเหมือนกันนะคะ ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่จำเจเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าที่ปอเนี่ยก็ไม่เคยเห็นเลยนะ นี่ค่ะ แล้วก็ท่าวิ่งนะคะ เป็นไงน่ารักไหมคะทุกคนโคตรหน่อมแนมเลยนะถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะคะ น้องเนี่ยจะมีต่างหูอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะคะ มันเหมือนว่าจะเป็นต่างหูรูปดาวนะคะ เฮ้ยคือแบบว่าสวยมากๆเลย และก็เดี๋ยวปอจะมาลองให้น้องนะคะทำท่าดูเนาะปึ๊บว้าว อันนี้นะคะเป็นท่านั่งค่ะ ก็คือเป็นสาวหวานใช่ไหม เราก็ต้องนั่งแบบท่าเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็มาดูท่านี้กันปรึ๊บอุ้ยน้องกำลังนอนอยู่กับพื้นนะคะวายเห็นกกนเลย แล้วจะบอกว่าพอเราเนี่ยซูมเข้ามาใกล้ๆใช่ไหมหน้าของน้องนะคะคือไม่บั๊กเลยนะ ถ้าเป็นอันอื่นนะคะ เวลาที่ปอเนี่ยซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ใช่ไหมหน้าของน้องเนี่ยมันก็จะบั๊กแล้วก็จะหายไปนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะเขาสร้างมาแบบอย่างดีเลยนะ คือไม่บั๊กเลยนะ แล้วก็น้องเนี่ยโอ้โห หลับตาอยู่ด้วยนะ ดีมากเลยค่ะ อุ้ยนี่อามายกำลังคานอยู่กับพื้นนะคะทุกคน มาเดี๋ยวปอจะมาลองทำท่าหัวเราะดูนะคะ คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยสังเกตตรงผมของน้องนะคะ จะมีความพลิ้วมากๆเลยนะเห็นไหม มันพิวว่าสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะต้องยกให้คอมเมนต์นี้เลยค่ะอยากให้พี่ปอกำจัดไรบาลุโดยวิธีการวางยาปวดหัวนะคะใช้25 แต้มนะคะให้พี่วางยาตอนพักกลางวันนะคะและระหว่างที่นางเนี่ยกำลังวิ่งไปที่ห้องพยาบาลนะคะก็ให้เราเนี่ยฉวยโอกาสนะคะสังหารนางได้เลยนะคะขอครั้งแรกเหมือนกันนะคะจะบอกว่าคอนเทนต์วันนี้นะคะคือค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะเพราะว่าปอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยหรองั้นก็ได้เลยแต่ปอบอกก่อนนะคะว่าปอเนี่ยไม่รับประกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะเพราะว่าไลบาลูก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวมากๆเลยนะคะทำการ drop ยาได้เลยค่ะยาปวดหัวหรอคาดว่าน่าจะเป็นขวดสีดำนะคะถ้า ปอจำไม่
Pleasure doing business with you.
ผิดนะทุกคนมาค่ะตื่นเต้นน่ะคือแบบปอไม่เคยทำเลยนะเราจะมาลองดูวิธีนี้กันนะคะถ้าเกิดว่าวิธีนี้นะคะได้ผลเนี่ยก็แปลว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการกำจัดไรบาลุเลยนะคะซึ่งปกติแล้วนะคะวิธีในการกำจัดไรบาลุเนี่ยจะมีแค่ไม่กี่วิธีเท่านั้นนะคะแต่ถ้าอันนี้เนี่ยสำเร็จนะคะเราก็จะได้วิธีกำจัดไรบาลุเพิ่มขึ้นมานะคะเอาละค่ะพร้อมหรือยังอุ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยวันนี้คือวันจันทร์ใช่ไหมเราเนี่ยได้ยาปวดหัวมาแล้วนะคะวันนี้นะคะเราเนี่ยไม่ได้มาเล่นเป็นอายาโนะนะคะแต่ว่าเราเนี่ยให้น้องอามายนะคะมาออกโรงแทนนะจ๊ะตอนพักกลางวันแล้วนะคะ
Okay, Oslana. It's time.
สวัสดี ไรบารูเมื่อกี้นางเนี่ยโบกมือทักทายอามายด้วยนะคะนี่เธอรู้จักฉันด้วยหรอฮะ
You can do this.
หรือว่าเธอจะแอบเป็นแฟนคลับฉันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทราบว่าคุณตกใจฉันเรื่องอะไรจ๊ะทุกคนดูดิอามายลุคนี้คือแบบว่าให้100เต็ม100เลยนะคือแบบนางสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปรอไรบาลุข้างบนแล้วกันนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะมีคนอยู่นี่นา งั้นก็แสดงว่าเราจะต้องไล่นางนะคะไปที่อื่นนะคะ ช่วยออกไปจากบริเวณนี้ได้ไหมคะพอดีฉันต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะมาทำการไล่ไปเลยนะคะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วเราก็แค่รอจังหวะนะคะให้ไรบาลูเนี่ยเดินมาหม่ำข้าวกินนะคะโอ้ยตื่นเต้นว่ะรอบนี้นะคะปอใช้สร้อยนะคะเป็นอาวุธเนาะเพราะว่าไม่อยากให้มีร่องรอยเลือดนะคะ
Okay,
มา เร็วมาเร็ว
I'm here, just like you asked.
โอเคค่ะทุกคนเริ่ม
Here.
เรียบร้อย
What's this?
It's a bento, stupid.
เราวางยาไป แล้วค่ะ
You made me lunch?
อุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยอะ่ะในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าให้ปอเนี่ยสังหารในตอนที่ไลบาลุกำลังวิ่งใช่ไหมซึ่งแปลว่าเราก็คงจะต้องพยายามนะคะอยู่ใกล้ๆกับไรบาลุไว้นะคะโอเคงั้นฉันจะตัวติดเธอไว้แล้วกันนะไรบารุ
Wow!
อุ้ย
This is delicious!
หมั่นไส้รุ่นพี่อ่ะ ทำมาเป็น
Yeah, it's great!
ว้าวอาหาร
That's right.
อร่อยนะเนี่ย
You should be grateful.
ตอนนี้ก็ทำได้
What was that?
I didn't say anything.
แค่รอเท่านั้นนะคะ รอให้สองคนนี้เนี่ยคุยกันเสร็จก่อนนะคะไลบาลูเร็วๆสิฉันรอให้เธอเนี่ยกินข้าวอยู่นะเอาล่ะตอนนี้นางกำลังกินข้าวของนางอยู่นะคะ
Dummy.
เดี๋ยวปอจะมาถือสร้อยรอเลยแล้วกันนะโอ๊ยฉันปวดหัวจังเลยเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วต้องรีบไปที่ห้องพยาบาลไปสิไรบารูทุกคนตื่นเต้นว่ะคือว้ายคือปอไม่แน่ใจว่าเราต้องรอจังหวะตอนไหนดีนะคะปอว่าตรงนี้ดีไหมเฮ้ยน่าสนใจเอาล่ะทุกคน มามันเริ่มกันเลยเอาเฮ้ยมันทำได้ด้วย What? Oh my god เดี๋ยว เหตุการณ์นะคะมันเกิดขึ้น อย่างไวอะนี่เราเพิ่งรู้ว่าเราสามารถกำจัดไลบาลุด้วยวิธีนี้ได้ด้วยนะครับผมแบบนี้ก็หวานหมูเลยนะสิเอาล่ะตรงนี้นะคะไม่มีคนอยู่ครับผมโอ้ย my god ว้าวไลบาลุเสร็จเราแล้วโห คือแบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจเลยนะเนี่ยสภานักเรียนเดินมา เอาไงดีอะเราไม่รู้ว่านางจะเดินมาทางไหนนะคะแต่ว่าเพื่อความเซฟเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอุ้มไลบาลุนะคะ ไว้ใน ห้องนี้แล้วกันนะคะปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยโอ้ยหุยทำได้ไงอะถือว่าภารกิจในวันนี้นะคะก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะไปเร็วไปเร็ว ห้องครับอยู่ไหนว้ายเดี๋ยวห้องนี้มีคนอยู่เต็มเลยโอ้ยเกือบไปแล้วเรา เรียบร้อย ฉันได้ถุงดำมาแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือเราจะต้องกำจัดร่างของไรบาลุนะคะมา ฉันมาหาเธอแล้วไรบาลูดูสภาพเธอตอนนี้สิขนาดโอซานะเนี่ยนะก็ยังช่วยเธอไม่ได้เลยนะมาจ้าเข้ามาอยู่ในถุงดำนะจ๊ะขอหัวล้อแป๊บหนึ่งนะคะสะใจนะคะ เอาล่ะ แล้วก็อุ้มนางนะคะ ไปที่ห้องเตาเผาได้เลยนะจ๊ะ ห้องเตาเผาอยู่ฝั่งนู้นนี่นาอุ้ยแล้วคือเราจะต้องเดินผ่านพวกนั้นไปหรอ มันก็ดูเสี่ยงอยู่นะเนี่ย แต่ว่า เราน่าจะสามารถที่จะ วิ่งซิกแซกว้าย มีคนเห็นเหรอ เขาถามว่าเราเนี่ยทำอะไรน่ะ นี่นายไม่ต้องรู้หรอกนะ เฮ้ยว้ายโอ้ยตรงนี้คนอยู่เต็มเลย เอ้ยอู้วู วิ่งซิกแซกไปซิกแซกมา ลาก่อนนะไลบาลู โอ้ ดูสิจะว่าไปแล้วเนี่ยอามาในวันนี้นะคะก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคะดูสิหน้าตาของหล่อนเนี่ยนะดูเหมือนคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์น่ะ แต่จริงๆแล้วหล่อนก็เป็นคนที่น่ากลัวคนนึงเลยนี่นาสวัสดีเพื่อนๆเรามาเซลฟี่ด้วยกันไหมจ๊ะ เอ้ยเพื่อนๆนะคะโบกมือทักทายเราด้วยนะคะก็อย่างว่าเลยค่ะเพราะว่าอามายเนี่ยนะเป็นสาวหน้าตาดีนี่นาโหยดูสิมีแต่คนต้อนรับเรานะคะเฮ้อแล้วแบบนี้เนี่ยฉันเนี่ยนะก็คงจะรอดจากการถูกกล่าวหาในคดีฆาตกรรมไลบาลุสินะ พรุ่งนี้นะคะคาดว่าโอซานะเนี่ยน่าจะไม่มีไลบาลุนะคะคอยเดินตามนางแล้วล่ะค่ะคือพักนี้นะคะต้องบอกเลยว่าโอซานะเนี่ยโดนพากเพื่อนบ่อยนะคะเนี่ย <laughs> เพราะว่าคอนเทนต์ที่ปอมาทำในช่วงหลังๆนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับไลบาลุรุ่นพี่แล้วก็โอซานะนะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะกลับขึ้นมาหาโอซานะนะโอซานะสวัสดี กินข้าวอร่อยไหมจ๊ะกับผู้ชายน่ะนี่เธอนะก็คงจะไม่รู้เลยสินะว่าไรบาลูเพื่อนเธอเนี่ยโดนฆาตกรรมเรียบร้อยแล้วล่ะอุ้ยดูสินางผู้หญิงคนนี้นะคะช่างบ้าผู้ชายซะเสียจริงเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะคะส่วนคลิปหน้านะคะอยากให้ปอเนี่ยมาลองทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องปอไว้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะต้องอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะวันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายเจอกัน ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน